Here we
โอเค
ขวาหรือซ้าย
ตรงนี้แหละ
มีเสียงกีตาร์ตอนว่ะ มีหนึ่งตี้นะที่ลงกับเรา กูเห็นหนึ่งตี้
ไม่กลัว
มันลงฝั่งนี้
Target over there.
เปิดประตูเด็กๆ แม่งสไนอีกแล้ว
มันเข้าตรงกลาง
เสียงเหมือนเข้ามา
เนี่ยโวเนี่ย
Volt SMG here.
ขอโว้หน่อย
เข้าในแล้วว่ะเอาไงได้ของทองมา
ไม่เราฟาร์มข้างนอกก่อนไป
พร้อม
หาเปลี่ยนปืนดิด้วง
ไม่มีสไนกับ R99 อยู่ เปลี่ยนอีกบอก
Haha, first blood.
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเหลืองไหม
เฮียนี้ไปเล่นก่อนก็ได้เฮีย
Havoc here.
เอาไปเล่น
ใครใช้ปืนเหลืองผมมีของให้ครับ
มีใช่
Energy ammo here.
Round one. Save that for me. Ring countdown.
Next ring isn't close.
มีเกาะขาวตัว หนึ่งนะที่กูเห็น
Check your map.
ให้สแกนไหม
เฮ้ยเหี้ยติดใจเย็น
แล้วนึงกดโทรศัพท์อยู่
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งหมอล้มด้วย
Heads up.
โอเค
เออหาอยู่
One down.
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Hostile right here.
สแกนให้
นั่นออกมาแล้วชุบอยู่ ไอวินใจเย็นมุมกูไม่เห็น
Down. That was the last one.
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
หมดละ
ระเบิดไฟกู
เหี้ย
หมดแล้ว
เอาคนเดียวเฉย
เห็น
เข้มจัด เฮ้ยสปิดไฟทองไอวินเล่นปะ
ก็ได้นะเอามา
กูสนแค่ R3
ขออะไร นะ
Light ammo here.
ไม่ใช่อะไร เอ็น เอนเตอร์เทนเมนต์นะ
เฮ้ยเสียงใครวิ่งวะ
Recharging shields.
เหมือนเสียงวิ่งซ้อนอ่ะ
นี่ไง ข้างบน มันงัดกันอยู่
เออ ไปไหม
โอเค
ไปเด้โดนมาแล้ว
Thermite out.
บาย
สวยสวย
แตก ไอ้เหี้ย ล้ม
One down.
เฮ้ยหลังกู
ร่วงหลัง
แตก ไปไหนอีกวะ
Reloading. Killed an enemy.
เหมือนจะยังไม่หมด
เจ็บชิบ ใจเย็นใจเย็นขอเติมมัน เจ็บนะตากูจะปิด
Killed an enemy.
เฮ้ยมาแล้ววิน แตก
หมดเลย ยังไม่หมดอีกนะ
ไอ้เหี้ย แตก
ที่อะไรวะเนี่ย
มาดีละ ตัว
What the fuck
ไม่นัดกันมาวะไอ้เหี้ย
Giving my shields a recharge.
แล้วมาของอย่างละนิดอย่างละ น่ารัก
ดีป่ะ
เฮ้ยข้างหน้ากูข้างหน้ากู
อยาก
เจอแล้ว
บวกดิ
นี่
Target spotted.
บวกดิเฮ้ย
บีมได้ไหม
เดี๋ยวมุมไม่ได้เอาเลยไหม
ตาย
สวยสวย
ไอ้ยันยังไม่หัวมึงเต็มเลย
บัง อยู่ในห้องนี้
ฆ่ามัน เอ้ยโลโลโลสุดโลสัตว์
เออกูโค้งข้างบนอยู่ยัดได้นะ
ยัดอยู่ หายว่ะบางหาย
ข้างบนหัวจะหัวแตก
โดดลงไปมั้ง
ไม่ได้โยดมันอยู่นี่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงไหน
One down.
กูเติม
หมด
Shields
หมดเนี่ย
ยังไอตัวข้างบนน่ะ
หาย
ยันระวัง
ได้
ใจเย็นใจเย็น
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ยข้างหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
กูต้องปั๊มว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยสวยแล้ว
กูลง
เอ๊ะเอาไง
กูอยู่ข้างบนนะกูอยู่ข้างบน
โอ้ยเหี้ยซ้ายขวาเลย
ตรงนั้นตรงนั้น
ลงมา
ลงไปอยู่ตรงกลาง
ไอ้ยัน
ถอยยัน
หนียันหนีก่อน
แนะนำให้ลง เราโดนซ้ายขวาอยู่ เราโดนเบอร์เกอร์
เป็นแซนด์วิชไม่ได้เหรอ
กูไปเก็บลังทองเหี้ยนี้
พวกมึงอยู่ไหนกันวะ
อยู่ข้างล่างในท่อ
ด้านล่าง
ให้กูโดดลงไปเหรอ
รันดิ
ข้างบนว่างไหมอ่ะ
ว่าง
โอ้ยมันยิงกลับแล้วไอ้ยิงถอย
ผมไม่ว่างแล้วยันไม่ว่างแล้วเดี๋ยวมัน
ไม่ว่างแล้ว
ข้างบนว่างเหรอ
จะวิ่งขึ้นมาเออมันอยู่ตรงทางลาดยัน
กูลงมาแล้วกูลงมาแล้ว มันเย็ดแม่วิ่งขึ้นมาแล้วเมื่อกี้อยู่ข้างหลังกูเลย
ไม่ต้องดักแค่วิ่งมาปาระเบิดมา
ไม่ใช่
สแกนได้นะถ้าอยากจะได้
เดี๋ยวใจเย็น
สแกนเฉียงหน่อยเฉียงขึ้นไปหาข้างบน
เจอป่ะ
มันออก
สองตี้อ่ะยัด นั่นเละไปแล้วดิ
สองตี้เหรอเมื่อกี้
ไม่มันมีตี้ไกลสองแอบแจมอ่ะ
เสียงข้างในวะ
กำลังตามหลัง
สแกนได้นะ ไม่ได้3 วิ 2 วิ เหี้ยอะไรวะ
หามัน เดี๋ยวกูเช็คหลังให้ก่อน
อย่างเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยว
ใครฟาร์มเหี้ยอะไรวะ
โคตรใกล้เลย
มีมา
Contact. Throwing Arc Star.
ออกนอกก่อนไหมออกอ้อมขวาไหม
ได้
มันมีคนรออยู่ยันโดดแล้วระวัง เปิดประตูนะ
Recharging shield.
ไอ้เหี้ย
ยานันติสู้เลยสู้ตีนี้เลย
อันดีไม่ได้เลย40 เปอร์
มันอยู่หลังประตูอะ
เดี๋ยวสแกนได้
เราต้องวิ่งวงกันโอ้ยหลายที่หลายที่ เอาไง
กูปิดได้ตัวนึง
กำลังมามันมีซ้ายขวาวิน
ยึดแม่เอ้ย เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในได้ไหม
โล ก่อแตกตัวนึง เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เพื่อนมันโลตัวหนึ่งอ่ะ
ก่อกูหมดอ่ะ กูเติมไม่ได้นะ
ใจเย็นใจเย็น
เวทข้างบนเวทข้างบน
เฮ้ยน็อกทองตัวหนึ่ง
เออ
เยอะเยอะเยอะสวยตายที่หนึ่งใจเย็นค่อยๆเล่น
กูไม่มีก่อเติมนะทุกคนใจเย็น
นี่ศพมานี่ศพมานี่ เยอะหนัดเยอะหนัดอยู่ในห้องเหรอ
กันเนาะ
โอ้ยขวามา
ขอปั๊มแป๊บนึงนะ
นี่ตัวหนึ่ง
ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง
มันหลายที่อ่ะ วินใจเย็น
กูไม่ได้ว่ะกูต้องเติม
เติมหัวได้ถอยมา อย่ายันมุมนี้อันตรายแบบ
ทางกูโดนยัด
ก่อแตกนี่ไอ้เหี้ยนี้เอ้ยใจเย็น
น้อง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 
เอ้ยหลังมาหลังมา
โลโลโล
ไว้ ใจเย็นใจเย็นมีอีกมุมนึง
ฮีชิวได้ไหมฮีชิวได้ไหม
เอ้ยเหี้ย
เลขห้าเลขห้าเลขห้า
วง อายา ไอ้เบนเกาะพอดี ยันมีนี่
โอ้
หมดไหม
หมด
อายาวง
คันมา
คานอยู่คานอยู่ กูจะฮีชิวพอดีเบนนั้นออกมาปาดเหยียด โทษโทษ
And I don't think they're selling cookies.
ตีนี้บวกกันตีนี้บวกกัน
เราลงไปเราลงไปลง ไป
Say we move this way.
It's go time!
เดือดเลยนะครับเนี่ยดึกดึกดื่นดื่น
เดือด เดือดเกิน
ยังเดือดกันอยู่เลย
45 seconds till ring
ไม่เดือดได้ไงกูต้มมาม่า
Don't make me carry you.
เอ้ย
ปีนตรงนี้
Let's go here.
มีอันตีนะ
ปีนตรงนี้ปีนตรงนี้
มึงอันตีก่อนปีนไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เราบีมธรรมดาได้
แพด เอ้ยกูมีจัมแพด
ไปนอนแล้วนะครับผมดีฝันดีทุกคน
ได้
สวัสดีครับแล้วมึงต้องทำงานไหมอันตุ๊ดช่วงนี้
ยิงได้นะยิงได้นะ
Work from home ไม่ได้ทำไม่ได้ตอนนี้ไปแล้ว
อ๋อจริงเหรอ
Reloading.
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ยโลลบ56ลบ56นัว
กวนติ
เล่นปะ
กวนติกวนติ
Enemy over there. We get some. Give me my shields a recharge.
ใครมีเซลล์เยอะๆบ้างอ่ะขอฮิวเซลหน่อยดิ
เซลเหลือหนึ่ง
อยู่4-5 อันอะเอาปะ โอ้ย โดน วิ่ง โอ้ยลบเยอะลบ42
อันติเข้าเลยวะ
โดนอีกโดนอีก
จำแพดไปได้ปะจำแพดได้ปะ
มี
จำเลย
เล่นเปล่า
ตรงนี้ข้างหลังมีคนนึง
สวยเอาหลังก่อนเปล่าไอ้วินหลัง
โอเค
ใจเย็น ก่อแตกเอ้ยยังไม่แตกดีใจเย็น ก่อแตกตัวนึง โอ้ยเหี้ยโดนระเบิดเด้ง ใจเย็นใจเย็นขอปั๊มมัน
กูซ้ำให้เปลี่ยนเกาะ
ใจเย็นใจเย็นอย่ารีบอย่ารีบ
เปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเกาะ
เออเปลี่ยนอยู่
Enemy up.
เปลี่ยนแล้วมา
โอเค
ยันสแกนดีดิ
ตรงนั้นเนี่ย
กอแตกกอแตกกอแตกโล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 
โลมากตัวเดียวปะ
หาดู
กูเข้า
เอ้ยมันเติมก่อนเสร็จแล้ว ไอวินใจเย็น
หมดเลย
ไว้
มีต้องมีอีกตัวนึงดิ
เอ้ยมี
3 วิสแกน
เติมก่อนเติมก่อนเพื่อนเติมก่อนเติม
เติมก่อน
กูเมดกิจ6
พอฟินิกก่อนนะ
Healing up. Give me a sec.
คิดห้าหาแบตมีสองได้อยู่
แบต2หมดตี้แล้วนะ
อ่า กระสุนไล่มีป่ะ
ไม่เห็นวะ นี่
Light ammo here.
เอาดิ น้อยแล้ว โอเคพร้อมบวกบาย
โทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง
โทรศัพท์เรียกใครวะ
โทรศัพท์เรียกอันติ
ตามหาหลวงอ่ะ
น้ำหาอันติหลวง หลวงติหลวงติ
ยันสแกนได้ปะ
ไอ้เหี้ยเหลือสองสควอตไอ้สัตว์
สแกนได้ปะ
ไม่มึงขอตาม ขอสแกนก่อน
ไม่ถึงว่ะ เรายึดไฮกราวได้ไหม
ได้ยึดก่อนได้
จะเอ๋
ปีนเป็นลิงเลย
เจอ
ใจเย็นวิน เฮ้ยก่อแตกก่อแตกน่าจะตัวเดียว
ตัวเดียวอ่ะ
โล
สวย
แตก
ตัวเดียวจริง
ไม่ตัวนี้กูบวกกับมันอยู่เว้ยเมื่อกี้
อ๋อกูว่าตัวนี้มันหายไปไหน
อ๋อสรุปที่เดียวกันเหรอ
ที่เดียวกันนี่กูว่า
เออมา
เพราะว่ามันมีฮอริสันตัวหนึ่งใช่ไหมอ่ะที่มันนะ
อ่า
แต่จริงๆตอนเราชาร์จตี้นี้มันขึ้นว่ายังเหลือ3ตี้นะ
เออ
ไม่ก็เรายิงไป2ตี้อ่ะ
ยิงไป2ตี้เหรอ
อืม